สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะ vlog นี้เราจะพากันไปดูงานวัดเมลเบิร์น ที่นี่ชื่อว่า Glenferrie Road ก็คือ Glenferrie Festival นะคะ เราดูจากเว็บไซต์เนี่ยเขาเขียนว่ามันจะมีปีละครั้ง ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ 5 มีนา ก็คือเป็นของปีนี้ ส่วนปีหน้าก็จะเป็นแบบ 3 มีนาไปเลยแล้วแต่เนาะ มันก็จะเป็นแบบงานวัดมีกิจกรรมต่างๆ ให้เล่นนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่างานวัดที่นี่เป็นยังไง ส่วนการเดินทางนะคะ เรามาขึ้น train ที่ Flinders Station นะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปลง Glenferrie Station ได้เลย นั่งสาย Camberwell นะคะ Camberwell อีกแล้วรอบที่แล้วก็ Camberwell โอเค ไปค่ะ ถึงแล้วค่ะ คนเต็มเลย ยาวไปทั้งถนนเลยนะคะ ก็ข้างทางก็จะเป็นแบบขายอาหารขายของกินอะไรอย่างงี้เนาะ เดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรให้ทำบ้าง โอ้โห คนเยอะมากเลยข้างหน้า
You gonna walk around, buddy? Well, we only got here about 3.
นี่นะคะก็จะมีเครื่องเล่นต่างๆเนาะ อันนี้ก็จะเป็นชิงช้าสวรรค์งานวัดบ้านเรา แต่ของเขาก็จะคือแบบ สวยงามตามท้องเรื่อง คนเต็มเลย <laughs> จากที่เห็นนะคะส่วนมากก็จะเป็นแบบเครื่องเล่นแบบให้เด็กน้อยเล่นเนาะ เครื่องเล่นละประมาณ 5 ดอลนะคะ เห็นในเว็บเขาเขียนอ่ะ จะมีเป็น wristband รวมทุกอย่าง 25 ดอลด้วย แต่ว่าเราก็สามารถเลือกได้ว่าอยากเล่นอย่างไหน แล้วก็ค่อยจ่าย 5 ดอลก็ได้เหมือนกัน ก็นอนเหาะไปเลยสิคะ เครื่องเล่นนี้น่าสนใจ <laughs> แต่ไม่เล่นหรอก กลัว โยนไปไหนอะ ฮัลโหล คิดว่าโยนไม่ได้ ได้ฟรีโยเกิร์ตร้านนี้จ้า นี่ผลงานน้องซีนะคะ เล่นเกมเมื่อกี้ได้มา1ถ้วยแบบจัดเต็มมาก โอ้โห มีการแบบว่าไปกดแล้วก็ไปชั่งก่อนครบ 15 ดอลหรือยัง ยังไม่ครบเติมใหม่ <laughs> ขอบคุณนะคะโยชิ อร่อยด้วย งานวัดที่นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะมีเครื่องเล่นต่างๆแบบนี้ แล้วก็ร้านอาหารขายข้างทาง แล้วก็พวกของช้อปปิ้งต่างๆนะคะ อุ้ยแต่คนเยอะมากเลยข้างหน้า ทำไมเวลาเรามองไปคนเยอะมาก แต่ว่าใกล้ปิดแล้วนะ นี่ก็คือแบบเริ่มแบบหลงเหลง จากที่เห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือแต่ละร้านที่เขาจะต่อกันเนี่ย ใช้สเปซค่อนข้างเยอะ ไม่ได้อัดอัดอัดเหมือนบ้านเรา แบบอีกหนึ่งร้านต่อไปอีกหนึ่งร้านก็คือจะมีพื้นที่แบบ โอเคอะไม่อึดอัดไม่แออัด ดูดิคนเยอะมากนะ ยังไม่ทันไรนะคะ หลังจากที่เราไปงานวัดที่ Glenferrie มานะ ตอนนี้ในเมืองก็มีงาน Moomba Festival ต่อเลย วันนี้วันที่ 12 มีนา ก็คือหลังจากอันนั้นที่เราไปมา เขาจะจัดประมาณ 5 วันนะคะ ปีนี้จัด 5 วันแต่ปีอื่นๆ เราไม่แน่ใจเนาะ งานก็จะแบบประมาณตั้งแต่5โมงเย็นถึง4ทุ่มอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เราก็มากันแบบมืดแล้วเพราะว่ารอซีเลิกงาน เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง คือคนเยอะมาก เหมือนงานกาชาดแต่ feel แบบนั้นนะ แต่แค่แบบหนาวกว่าแค่นั้นเอง ตามบูธของเขานะคะ ก็จะมีคล้ายๆเหมือนบ้านเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ตัก คล้ายๆตักไข่เนาะแต่อันนี้เป็นตักถุง โอ้คนเยอะมาก ส่วนอันนี้นะคะ ก็จะเป็นโยนห่วงใส่ขวด ก็คืองานวัดบ้านเราเลย อันนี้ของจริงมากกว่า Glenferrie โอเคค่ะ น้องเขาก็ขอลองซะหน่อย จะลงไหมเนาะ เขาบอกว่าถ้าลงขวดใสได้ตัวเล็ก ไม่เล็กหรอกที่นี่คือตัวกลาง แต่ว่าถ้าลงขวดแดงจะได้ตัวใหญ่แบบอันนู้นเลย อันนี้คือแถวซื้อตั๋วเพื่อเล่นเครื่องเล่นนี้นะคะ แค่แถวก็ยอมแพ้แล้ว ตรงนี้ก็จะมีเป็นแบบโยนบาสนะคะ แล้วก็มีแบบบ้านผีสิง แล้วก็มีแบบเครื่องเล่นรถไฟเหาะ ให้ feel เหมือนแบบ Winter Wonderland ที่ลอนดอนอยู่นะ <laughs> อันนี้เขาก็จะให้ฉีดน้ำให้ลงรูนะคะ แล้วก็แข่งกันว่าหมีตัวไหนจะขึ้นสุดก่อน ปิ้ง ตัวไหนนะ นี่ค่ะเบอร์8แล้วก็จะได้ตุ๊กตาตัวใหญ่ไปหนึ่งตัว อันนี้น่าสนใจมาก เป็นแบบเกม Angry Bird ให้ใช้ไม้ยิงแบบนี้เลยจ้ะ ก็คือยิงเหมือนในเกมเลย แต่ว่าต้องให้ลงจริงๆ อันนี้นะคะ เราก็จะมาตกปลากันในแบบของออสเตรเลียนะคะ ปลาปลอมจ้า <laughs> เอามาสักตัวหนึ่งค่ะ ใส่ตะกร้า เราจะเลือกประมาณ3ตัวนะคะ แล้วก็จะมาดูตัวเลขใต้ปลาว่าได้อะไร สั่งมั่งสิ เอาไปก่อน เอาไปก่อนตัวนั้นน่ะ หลังจากที่ตกปลาเมื่อกี้นะคะ ตุ๊กตาได้ตัวใหญ่มาก กล้วยมา1อัน <laughs> ไปต่อค่ะ แล้วก็อันนี้คือวิวระหว่างที่เราข้ามจากด้านขวามาด้านซ้ายนะคะ ก็คือจะติดกับเมืองแบบนี้เลย ส่วนโซนอาหารนะคะ เขาก็จะมีเป็นแบบ fish and chip เบอร์เกอร์ สายไหม ไอติมนะ จะไม่ได้เหมือนบ้านเราแบบไส้กรอก <laughs> หมูปิ้งอะไรอย่างงี้ไม่มีนะคะ ก็จะประมาณนี้ แต่ว่าดูแถว ใครรอก็รอเด้อ ถึงชิงช้าสวรรค์แล้วนะคะ กว่าจะข้ามมาถึงฝั่งนี้ได้ ฝั่งนี้ก็จะมีเครื่องเล่นอีก ก็จะมาซื้อ ticket ที่ตู้ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยไปขึ้นนะคะ แต่ละที่ก็ซื้อต่างกันออกไป สังเกตชิงช้าสวรรค์ที่นี่นะคะ เขาจะเป็นกลมๆ เห็นปะ เขาไว้นั่งข้างในเพราะว่ามันน่าจะหนาวมาก เดาเองนะ <laughs> ก็มีจุดพลุด้วยนะคะ แต่ว่ามันหลบอยู่หลังต้นไม้